สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้กลับมาพ้อกันกับเซลออมเนาะจ้า เซลออมสิมารีวิวรถ 40 แรงติดบุ้งกี๋2คันนี้จ้างามๆเลยจ้า2คันนี้ อันโตรถราคาสุดบุ้งกี๋ราคาเงินสดสิอยู่ที่ 676,000 บาทเด้อจ้า ดาวรับรถแค่ 45,000 บาทเท่านั้นจ้าผ่อนได้ทั้งเบิด 7 ปีเด้อจ้า 7 ปีจ้าแล้วกะ สี่ตกปีละ 111,045 บาท 7 ปีละกะมีงวดย่อย 2,000 สุเดือนเนาะจ้าโปรโมชั่นของแถมหลายอย่างเลยจ้าสนใจทักเข้ามาสอบถามเซลออมได้จ้า เบอร์โทร 061-020-6444 เด้อจ้าแวะมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าคันนี้งามขนาดใดเนาะจ้า
จ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้า L4018 ติดบุ้งกี๋คันนี้จ้า คันนี้เป็นแบบเกษตรพร้อมการเนาะจ้าที่เป็นเหล็กแหลมๆ จ้า รับน้ำหนักได้500กิโลเด้อจ้าคันเป็นแบบเหล็กแหลมๆนี่จ้า ยกได้สูง3เมตรครึ่งเด้อจ้า คันเป็นแบบมาตรฐานก็คือบ่มีเหล็กแหลมทางหน้านี่ก็ รับน้ำหนักได้450กิโลเด้อจ้า จ้าค่ะ อันนี้เป็นถังถ่วงหลังจ้า กะทดแทนแรงงานทำงานได้ไวเนาะจ้าตอบสนองทุกความต้องการใช้งานทั้งภาคการเกษตรแล้วก็ ก่อสร้างเนาะจ้า สนใจแวะเข้ามาเบิ่งนำกันได้จ้า มีหลายคันเลยจ้า L5018 ติดบุ้งกี๋เนาะจ้า เบอร์โทรเซลอ้อมก็061-020-6444เด้อจ้า อยู่คูโบต้าบ้านดุงเด้อจ้า แวะเข้ามาเบิ่งนำกันได้จ้า